สำบีได้ สบายดีครับผม โอ้โห ช่องไลเดอร์อีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ซอไอเป็นก้อยลอยเลือด แล้วก็มีหมู่มานั่งกินนะครับ เชิญตัวบ่าวเกตพาจุเลยครับผม
โอ้ย มา
บ่าวเกตพาจุครับผม
สวัสดี สบายดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวเกตพาจุ มื้อนี้มากับไลเดอร์พี่น้อง มา
พ้อกันสองคนอีกคือเก่า
คือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้จัดเต็มระบบ
น้องบาน โอ้
ก้อยลอยเลือด
ก้อยลอยเลือด
ก้อยลอยเลือดแบบคักๆ เต็มๆ เลยนี่พี่น้องนี่ แล้วก็
โอ้ หมากพริกนี่
โอ้ ของแท้ได้บ่าวเกตนี่ แล้วก็
แจ่วขมเด้
แจ่วขม
เบิ่งเบิ่ง
ว้าเลย บอกเลย
โอ้
น้ำลายไหล น้ำลายไหล
เพิ่นคือเฮ็ดคักแท้บาด
โอ้ บ่าวเกตเด้อนี่
กระดาษ ไม่ใช่กระดาษ
กระดาษพุ่นหลังตู้ โอ้ นี่ลอยเลือดครับผมนี่ นี่ ว้า ของแท้ครับผม
คักๆ พี่น้อง
นี่หมากพริก สองคนคือเก่าครับผม สองคนกับบ่าวเกตคือเก่า
โอ้ หมากมะระหน่วยอ่อนคักเนาะ
นี่หมากมะระ
โอ้ หมากมะระ
ผักกับแกล้มสิหลายอย่างครับผม มื้อนี้ใบบัวบก กะหล่ำ ผักกาดขาว มะระ
โอ้ น้ำซุปเพิ่น
เอ้า มีน้ำซุปพร้อมนี่
นี่
น้ำลายแตก น้ำลายแตก
เอ้า
มะเขือ เอ้า คำแรกแหกหมานเลยพี่น้อง ก่อนลืมหยังวะ เดี๋ยว ลืม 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 ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้ว
พี่น้อง
ของแท้เด้
มันยังน้อยว้าย พี่น้องเอ้ย คักบ่ว่านี่
สองสาว สองสาว ของแท้ครับผม
จอกเพิ่นจะมางามแท้บาดพี่น้อง
มา
โอ้ เพิ่นกอกเลยบ่นี่
ของแท้ก่อน จักบาทนึงก่อนพี่น้องมา บ่าวเกตเพิ่นกินบ่ได้เนาะ
โอ้ย
สองปาก ขอจักโบกก่อนพี่น้อง โอ้ บ่าวเกตได้ปะ นี่
กลิ่นควันเลยวะเนาะ
เอาเรื่องพี่น้อง มา
โอ้ ตอนมาครับ
คำแรกแหกหมานเลย เอาให้บ่าวเกตลงก่อนนะ
มา มา ซน ซน
ซนบ่
ซน ซน
ซนยากแล้วกินข้างซ้ายข้างขวา
เอาเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง
เอา ขอเปลี่ยนข้าง ซนกัน
โอ้โห บอล หนึ่ง สอง สาม
กองแกง
กองแกง
ของแท้แน่นอนเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวไง ตัดยังคักเลย น้ำซุปก็มี ผักก็หลายอย่างเลย
เนื้อสดๆเลยนะ
จัดเต็ม
สดคักสดคัก
ไปตอนแรงหากมาเนาะ เลยสด ผ่านไงเห็นเนาะ
บ่ได้กินโดนแล้วบ่นี่
โอ้โดนเติมแล้ว
โดนเติมแล้วเนาะ
ห่างหายจากจุ
โอ้พี่น้องคือสิรอแล้วเนาะ
โอ้คนทาเบาเกตไปสิเนาะสไลเดอร์
อ๋อเลือดบ่
เอาถุงขยะบอกเกตก่อนมีป่ะ
บอก
เอา หมักมาหะน้อยพี่น้อง โอ้พริกเอาเรื่องนะนี่ หมักมาหะน้อย โอ้ โอเคเฮ็ดตอนใหญ่ขนาดนั้น กินยังไงก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง กิน ลาบเลือดเนี่ย ของมักเนาะ
แซ่บ
อาหารตัวนี้ตามได้บ่เบื่อ บ่มีเบื่อ
กินทุกคาบก็ได้นี่ เช้าแลงเช้าแลงได้นี่
แม่นดิ โอ้ยผักกิริวบ่เก่ง
โอเคเฮ็ดมาเลย
นี่กระเทียมพี่น้องเนี่ยกระเทียมพริก
เลือดเด้อนี่พี่น้อง
เจอบวกเดียว เลือดแตกแล้วเนาะ เลือดแดงโอ้โห แดงแดงพี่น้องเบิ่ง อ๋อ คือแดงคักเนาะบาดนี้
โอ้สดคักเด้อ เลือดสดๆเลย
รอยเลือดเนาะ ถั่วพร้อม รู้สึกว่าจุอันโดนเติมเนาะ ก็เลยลองมาเอาลอยเลือดลงเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง โลกว่าเด้อพี่น้องเด้อ โลกว่าสองคน
บ่มีเวลา
ก็น่าสิเบิดอยู่
ตัดนี่
บ่าวเกตนี่เหล้าขาวก็บ่ได้ อันนี้หมากมะฮะก็บ่ได้อีก ได้บ่ บ่ได้ แต่มักจุ แต่กินของพวกนี้บ่ได้
บ่ได้
แต่ดีขมได้บ่
ได้
มะฮะ
หมากมะฮะนี่ขม แต่ว่ากินบ่ได้พี่น้อง
เออ แปลก คนเฮาแบบ <coughs> ความมักแบบ มันต่างกันเด้
แต่ว่าดีนี่ขมได้
ดีนี่ขมได้เนาะ
แม่น
แต่หมากมะฮะบ่ได้
บ่ได้
มะเขือ หมากมะฮะ คิดว่ามะเขือตก มันส่วนเด้อพี่น้องนะ อันข้างซ้ายข้างขวา นี่ไรเดอร์กินข้างใดก็ได้นะ แต่มันส่วนกัน แต่ความถนัดคนเฮาเนาะ อยู่ข้างนี้เนาะ แต่บ่เป็นหยัง นี่พี่น้องเฮ็ดคือเก่า เฮ็ดงานมาเมื่อยพี่น้องเอ้ย มีแฮงโยด
ครับ ครับ
ต้องบอกว่ามันสวนโจโก้แล้วพี่น้อง แบบสวนโจโก้แห้งนะ ก้อยลอยเลือดต้องหั่นใหญ่ๆ สมที่คนมักกิน นี่ก็แล้วแต่คนมักกินแบบใดก็ต้องหั่นแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ คนเฮามักต่างกันเนาะ แบบคนเฮามักสับเนาะ มักสับก็ต้องสับ แต่พวกไรเดอร์นี่มักซอย ตอน ถ้าคราบเลือดติดปานนี้คือสิบ่โดนแบนแล้วเนาะ YouTube กันนะ เอา ภาพรุนแรง เดี๋ยวไรเดอร์ขอจัดแบบคักให้เพิ่นเบิ่งก่อน อันยอดยังเนาะบัดนี้ขอปอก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  ไรเดอร์ขอแก้จักคำก่อนพี่น้องนะ
ตักบ่บาดเนาะ
ขอแก้กัน เอาเบาๆนะ ซ้ำเก่าแล้วเนาะ
ปลาเอา
บ่าวเกตมันกินบ่ได้พี่น้อง บ่าวเกตเป็นคนกินเหล้าขาวก็บ่ได้ แต่มักจุมักมะฮะก็บ่ได้ ไรเดอร์ต้องจำเป็น เพราะไรเดอร์ของมัก
ใส่ต้องเลยเนาะ
เอาน้ำใสๆไหลออกจากตาเลยนะ เอานับหนึ่งสองสามได้แล้วหนึ่งสองสามงัดตึมได้ป่ะนี่
ปอกโอ้ย
ตามด้วย
อ๋อตัวบาดนะครับบ่
ปาดลง
ครับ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  กินลงโอ้มาจานนอดมากำลังเคาะ
ต้องขออนุญาตทำคนบุกกินดิบอีหลีอีหลีขึ้นมา
เอามือเลยนะหมดตอนนั้นจะไป
ได้ เอารถ
เป็นต้นนี้นะพี่น้อง
แล้วแต่ไปมันรถ มะระอ่อนๆพอหลายคนก็ท่วงได้ท่วงว่าไรเดอร์คือกินข้าวเนี่ย เคยยำแล้วแบบกรุบกรุบกรุบนั่นแหละคงเคยเนาะ
แม่
แบบเคยไปเคยมัน
บางคน
แบบนิ่ง
กินซ่าแต่ว่ากินไรกินไว้แต่กินหน่อยก็มีแตกต่างกันไปเนาะ
แต่มันคือกินหลายอยู่ โลกว่านะ ขอจุ่มแจ่วขี้เพี้ยนะ ทุกอย่างต้องเต็มระบบ แซ่บ
อ่อนบ่
อ่อน อ่อนคักเลยนะ มะเขือก็อ่อนอีก นี่ ก็คือเดียวนะ มันเลือด อันนี้เอาไปแช่ตู้เย็นนะเนาะ เฮ็ด
แม่น
ให้มันข้นเนาะ
เอาหั่นก่อนเด้อพี่น้อง หั่น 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 ปกติอยู่นะ บ่ต้องปรุงเด้อพี่น้อง เอาไปใส่ตู้ฟรีซไว้ประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาที
ว่าสูตรบ่าวเกต
แม่น
บ่าวเกตพาจุเอาไว้เพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดกินแล้วเพิ่นแซ่บนะ
เอาฟรีซที่มันเย็นๆเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าตู้เป๊ปซี่โดย
เลือดมันจะเป็นก้อนเนาะ เลือดมันจะเป็นก้อนแบบกินแล้ว
แม่น อันนี้ แม่น เข้มข้น
เข้มข้นเป็นก้อน เป็นคล้ายๆเลือดแปลงเป็ด แม่น แปลงเป็ดอันนี้
แม่น
แต่บ่ใช่เราแปลงเป็ด
บัดนี้พอเฮาเอามาปุ๊บ มันเย็นแล้วเฮาสิกินเข้าไป มันมีแฮงยาวหวานจ้วยเข้าไปเลยความเย็น
แม่นๆ
แม่น แล้วก็ความแซ่บ
ว่าทุกการกินของเฮาต้องมีพัฒนา ต้องเบิ่งผู้อื่น แบบเบิ่ง เออ เขาเฮ็ดจั่งลาบเฮ็ดก้อยอะไรคือเหนียวคัก คือจั่งใด
แม่น
ต้องเบิ่ง
นี่มันเข้มข้นเห็นบ่ เลือดนี่ สังเกตบ่
กินไปยาวๆเลยพี่น้องนะ กินไปยาวๆเลย ยังบ่ทันได้อิ่มหรอก ความสุขตรงนี้แหละที่เราได้กิน
ครับครับ
น้ำซุปมีเด้อ
มี
เพราะว่าบ่ค่อยซด เพราะว่าย่านอิ่มไว ซด เอ้า น้ำนี่แน่ กินนี่แน่ มันก็แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้ยังคือสิเบิดคักอยู่ดอกมื้อนี้ เบิดอยู่แล้วอันนี้ เลือดบ่ ติดบ่ เลือดติดบ่ เลือดอะ
ติดหน่อยหนึ่ง นี่
เลือดติดแล้วเนาะ
เห็นบ่าวเกตบ่ได้หั่นใหญ่เนาะ
อันนี้ก้อยนะ บ่แม่นจุ
โอ้ย
บ่าวเกตยังหั่น
ก็ว่าจะมาจิ้มนี่ ผมเฮ็ดบ่ได้ขมครับ บ่ได้ใส่ดี แจ่วขม
ของบ่าวเกตคือบ่รสก็ได้
บ่รสเลย
บ่าวเกต
แต่ก็สู้อยู่พี่น้อง
ทางบ่าวเกตมันจุดพูนอยู่ นี่ มะระ เลือด
มาครับ
ว่าแล้วเด้อ กินผู้เดียวก็สิอิ่มแล้วก่อนนะ โอเคปะ
บ่ไหว
นี่ผักกับโยกทาง ໄລເດີ້ <coughs> เบิด บ่าวเกตพาจุ น้อง อ๋อ แห้งยอดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานมาเมื่อย มากินของมัก ยูทูบบ่แบนนะบ่วะมันคือแดงคักเลย มะระในบ่าวเกตมันบ่กินดีพี่น้องเลย อ่อนอ่อน เบิร์ ไลเดอร์จัดให้ครับ มะระคือเก่าตาม โอ้ย ข้าวเหนียวจกก่อนเถอะ ลองน้ำลง บ่าวเกตลองน้ำลง
บ่ไหว
อ๋อ อีกหม้อนึง
โอ้ยพี่น้องคักบ่บาด
บ่แม่นผักตดเด้อนี่ บ่แม่นผักตด กินนะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ คักอยู่
โอ้ย หืนบ่
บ่หืนเลย บ่าวเกตนี่ก็แปลกเนาะ กินจุแต่บ่มักกินผัก แปลกคนแฮงเลย
พออิ่มแล้วละมั้งเอื้อมพี่น้อง อิ่มแล้วบัด
ขอมะระบ่าวเกต จับเลยพี่น้อง มันแดงโพด ถ้าผมจับเนี่ยผมโดนเนี่ยเลย เอา เอา โอ้ย เดี๋ยวจะปาดเลยนะ โอ้ ใส่มะระเลยนะ
โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ส่ำผัวกับเมียบาดนี้คักบ่
อยากไปวะ
โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง
มา ก็ไปขอบอกโบนกัน
ครับ
สรุปก็เหลือพี่น้อง เหลือน้อยหนึ่ง บ่าวเกตกินหน่อยแล้วเนี่ย บ่าวเกตเนาะ พูดเลย
อิ่มพี่น้อง
แต่ก่อนจากเด้อ ขอก่อน เอาหน่อยเดียว หน่อยเดียว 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 หน่อยเดียว
ขออนุญาตไปเบิ่งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาความจำเต็มบ่
โอ้ย เต็มคาราเบลพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ปาดเนาะพี่น้อง คักนะบาด
นับหนึ่งสองสามเด้อ หนึ่ง สอง สาม งัดตุ้ม
ตุ้ม โอ้ย พ่อใหญ่เลิศนอนนะบ่พี่น้อง โอ้ย กลิ่นสุดยอดเลยพี่น้อง กลิ่นควันเลย กลิ่นเหล้าขาวควัน ป๊าด คักบาดนี้
เต็มบ่ เต็มปากบ่
บ่
อ่ะ คลิปนี้ครับ สิขอลาตัวเพียงไปเท่านี้ครับผม กับบ่าวเกต จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับเด้อ ทั้งช่องบ่าวเกตแน่ แล้วก็ช่องไรเดอร์แน่ พิมพ์ไปหาเลยว่า บ่าวเกตพาจุ
แล้วก็ไรเดอร์
แล้วก็ไรเดอร์ เป็นภาษาลาวก็ได้ ภาษาไทยก็ดี ไรเดอร์นี่ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยไทยก่อน ไรเดอร์ แล้วก็ภาษาลาวพร้อมนะ มื้อนี้ก็สองคนเฮาจะลาตัวไปเพียงเท่านี้ครับผม กล่าวคำว่า สำบายดี สบายดีครับผม